ครับอยู่ที่วัดแก้วฟ้านะครับผมวันนี้เราอยู่กับแม่พิกุลนะครับผมแม่พิกุล เราอยู่ที่วัดแก้วฟ้าที่มีโบสถ์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีอายุถึง สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ปีนะครับวันนี้วันนี้เรามาดูว่าวันนี้แม่พิกุลนะครับแม่พิกุลของวัดแก้วฟ้าจะให้อะไรเราเนาะเดี๋ยวเราก็วันนี้นะครับก็เรามากันสองช่องนะครับมาบ่าวคนใหม่กลับมากับพี่มงคลสองเลขนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ แม่พิกุลจะให้เลขอะไรเรานะครับเดี๋ยวเราไปไหว้แม่พิกุลกันนะครับไปกันครับ แม่พิกุล แม่พิกุล
ท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ทำวัดเย็น
วัดเจ
ขอดูด้านในก่อน
พี่มงเรียบร้อยแล้วมาไหว้แม่พิกุลกันแล้ว อืมเจ็บเลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็บอกกล่าวแม่พิกุลนะ
ใช่ก็ หลายๆคนก็น่าจะรู้จักวัดนี้ดีนะครับแล้วก็
วัดแก้วฟ้า
ต้องบอกว่าส่วนที่ท่านผู้ชมเห็นทั้งหมดเนี่ยก็คือได้มาจากแรงศรัทธา
ใช่ทั้ง
นะมาแรงศรัทธา
ครอบแก้วทั้งหลังคาทั้งหลาน
องค์แม่
องค์แม่ทั้งสามทั้งสามหลัง
ทั้งศาลทั้งหลังสามหลังด้านหลังที่อยู่ด้านหน้าด้านหน้านี้ท่านผู้ชมเนาะก็คือเขาขอโชคจากแม่พิกุลเนี่ยได้นะครับเขาก็เลย
อธิษฐานจิต
ใช่ขอแล้วก็สร้างให้ที่นี่รวมถึงหลังคาด้านบนด้วยนะครับก็มีคนถูกโชคใหญ่นะครับมาทำให้เนาะ
ทั้งถูกโชคทั้งได้งานทั้งขายของได้
ใช่
ที่พี่ที่พี่เราเราเล่าให้ฟังใช่
เล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้เนี่ยเรามาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะก็ขอให้ทุกคนได้รับโชค
ทุกคนเนาะ
เนาะวันนี้เรามาไหว้กันก่อนครับ
ใช่
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ โดนบันดาลโชคลาภปังๆสามตัวตรงนะแม่นะ
สาธุ ให้พี่โมทำหน้าที่จับ เขย่าดูก่อน เขย่าก็ได้เพราะมันปากใหญ่
นี่เหรอ
ใช่เขย่าอย่างที่พี่มงเคยเขย่า
ให้มันหล่นไปเองเหรอ
ให้เขาหยดเอง อธิษฐานจิตก่อน
อาเชิญ
พี่มงอยากอธิษฐานจิตเนาะ
สา
ดูซิว่าเลข
ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะเขย่าจากตรงนี้นะ
ใช่
ให้หล่นลงมา
ให้ลงมา
นะครับเดี๋ยวมาดูกัน
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังระวังเออนั่นแหละเลย
นี่ก็คือเป็นการให้แม่เลือก
ใช่ไม่เลือก
ให้แม่เลือก
ใช่
เลข
พอ เลขที่หนึ่งนะครับ
เลขศูนย์ครับ
ศูนย์อ่าศูนย์
อันนี้เป็นเลขศูนย์นะครับผู้ชมเลขศูนย์
เลขที่สองนะครับ เอาละเอายังไม่ได้เอาเอาไป
เลขอะไร
ห้า อ่ะยังไงก็คู่ขี้มาแล้วไม่กลัวแล้ว
เลขห้านะครับท่านผู้ชม
ห้านะครับ
เลขห้านะครับ
เลขสุดท้ายนะครับอ่ะ อธิ
อ่ะ เลขห้าอีก
ศูนย์ห้าห้าอ่าไม่แน่นะ
ศูนย์ห้าห้า
ศูนย์ห้าห้านะครับสาธุ
สาธุ
ก็เอาเลขใครที่ สนใจเนาะ มีชอบเลขนี้อยู่แล้วเนาะเลขคู่เลขเบิ้ลอยู่แล้วก็สามารถนำไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ศูนย์ห้าห้านะแม่นะ
ไม่แน่นะรอบหน้าอาจจะเป็นเลขเบิ้ลได้นะ
ศูนย์ห้าห้ามานะแม่นะวันนี้
ลองดู
โอเคถวายดอกไม้แล้วเรียบร้อย
รอบหน้าอาจจะเป็นเลขเบิ้ลได้ท่านผู้ชมเมื่อกี้จับเลขตรงนี้ได้เป็นศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าห้าใช่
โอเค
ไป
เดี๋ยวเราจะไปส่องที่ อ่า
หัวใจหัวใจแม่พิกุลเหรอ
ดูที่ต้นก่อนไปดูกัน
หัวใจยังเด่นเป็นสง่าอยู่เนาะ ปึ๊บ เป็นแม่พิกุลที่ยังไม่ ยังไม่ตายเนาะ
อืม อันนี้ อันนี้เป็นเลขทูบดูยัง อันนี้เป็นเลขทูบนะท่านผู้ชม อืม
ดูที่หัวใจก่อน
เป็นแปดหนึ่งสามเลขทูบ นะครับก็เป็นเลขทูบที่ทางคนที่มาขอโชคขอลาภเนี่ยเขา จุดไว้เนาะก็ได้เป็นเลขนี้เนาะก็หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับเลขนี้เนาะถ้าใครชื่นชอบเลข
แปด
เลขเนี้ยเลขเลขมงคลท่านผู้ชมก็เอาเลขมงคลไปนะนะครับ แต่ถ้าใครชอบเลขที่ต้นพิกุลเดี๋ยวเราจะหาเลขต้นต้นพิกุลให้ท่านผู้ชม
นี่มันเหมือนเลขเดี๋ยวมึงมาส่องนะ แต่มันอยู่ไกล โอ้พอดีเลยเนี่ย พระชุมนุมเทวดาให้เรา
จริงเหรอ
นี่ไงบทนี้ไงบทชุมนุมเทวดาไง
เหรอ
เอาละเดี๋ยวเราไปดูเลขมงคลดีกว่านะ นี่ โอ้โหวันนี้มีคนมีพระชุมนุมเทวดาให้นะครับ แปดหนึ่งสามครับแปดหนึ่งสาม แปดหนึ่งสามนะครับ
บทนี้ พี่เอสบอกว่าเป็นบทชุมนุมเทวดานะครับซึ่งตรงกับที่เราหาเลขจากต้นพิกุลด้วยเนาะก็คือขอโชคจากเทวดานะครับ สาธุสาธุ
พอดีเลยนะเนี่ยมาไหว้แม่ปุ๊บอืม
ตรงกับพิธี
ใช่
สวนกาโลอายัมพาทันตาธรรมสวนกาโล อายัมพาทันตา
สาธุ
ธรรมสวนกา โล อายัมพา ทัน ตา พี่เอสเห็นเลขที่นี่ จบแล้วใช่ไหมเอส
เดี๋ยวก็เป็น นะโมตัสสะ
เฮ้ยตรงนี้เป็นเลขอ่ะพี่เอส นี่ เห็นไหม นี่นี่นี่ดูในกล้องนี่ ขึ้นเป็นเลขเลยอะลา มันขึ้นลา ต้นไม้มันขึ้นลานะท่านผู้ชมแต่มันขึ้นเป็นเลขเลย
ชี้ชี้
อ้าวนี่ไงไม่เห็นเหรอเนี่ย
อืมไม่เห็น
เอ้า นี่ดูในกล้องนี้ดิ นี่
อ๋อลาขาวๆมันเป็นดอกเห็ดอยู่สามตัว
เออนี่ไงเป็นเลขอยู่เนี่ย เออมันขึ้นเนี่ยเป็นเลขเป็นเลขลา
เป็น แปดเจ็ดสองเหรอ
ดูตรงไหนแปดเจ็ดสองอ่ะ
ตัวบนเป็นแปดตัวที่ตัวที่สองเป็นเจ็ดตัวล่างเป็นสอง
วนมันเป็นห้านะ เนี่ยห้า อันนี้แปดเจ็ดป่ะ เหมือนเรียงเลขยังไงไม่รู้ พี่ลองดูดิ
มันขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วนะ
นี่นะ
นั่นแหละใช่เออ
นี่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  เห็นป่ะ ตัวนี้เห็นป่ะ
เอาตัวนั้นไม่เห็นเมื่อกี้เห็นเมื่อกี้ลงมาสามตัว
อ่ะมาดูฝั่งนี้ดิอ้อมอ้อมมาฝั่งนี้
เป็นห้า
อันนี้ห้า
ห้า
อันนี้เหมือนตอนนี้เหมือนเหมือนเลขเก้าแล้วสามเก้าป่ะ
ห้า
ห้าสามเก้าหรือห้าแปดเก้าเมื่อกี้เห็นเป็นเจ็ดนะเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเจ็ดนะ
เป็นห้าแปดเจ็ดไม่ใช่เหรอพี่
เนี่ย ห้า
แปดเจ็ด
สามเจ็ดหรือห้าแปดเจ็ด
เออ
เนาะ
อันนี้ได้ห้าแปดเจ็ด
ห้า อันนี้แปดอันนี้เจ็ด
เออใช่
สามเจ็ดก็ได้ห้าสามเจ็ดห้าแปดเจ็ด อืม
ผมว่าคิดว่ามันแปดพี่
นะ เลขมันก็ชัดอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่ห้าแปดเจ็ดนั่นแหละ
เออ
แปดนั่นแหละพี่พอเมื่อกี้พี่ยังมองเลขสามเป็นแปดอยู่เลย
ตัวเนี้ยนะ เออ
ผมว่าน่าจะเป็นแปด <laughs> เมื่อกี้ขับรถมานะ
อันนี้เป็นห้าท่านผู้ชมห้าสามเจ็ดหรือห้าแปดเจ็ด
แปดเจ็ด
อืม ถ้ามองยังเป็นเลขมันเลขสามเลย แปดก็ได้สามก็ได้ โอเคไหม โอเคนะ
พี่มองดูที่หัวใจแม่พิกุลยัง
ยังเลย
มีมีเลขด้วยนะ
ไหนอะ
นี่ไง
ตอนนี้พี่เอสก็ส่องดูท่านผู้ชมแล้วก็เห็นเลขเป็น มีเลขเลขอะไรบ้างพี่เอสตรงนั้น เห็นไหม
คือต้องเอาเขาเอามาเอามาดูข้างนอกอ่ะ
หรอ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนห้าเหมือนห้าศูนย์อะไรสักอย่างหนึ่ง เหมือนมีห้ามีศูนย์มีแปด
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดแล้วพี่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 เข้ามานะ
ไปดูกันนะครับว่าเป็นเลขอะไร
นี่ผมออกมาก่อน นี่ก็เป็น บรรดาศาลเนาะที่ผู้มีจิตศรัทธาเนาะใช่ไหมที่เขาอธิษฐานจิตขอให้ได้ในสิ่งที่สมปรารถนาเนาะ สร้างให้เนาะ สามหลังนะครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูวันนี้นะครับว่าศาลแม่มีเลขไหมนะครับก็เดี๋ยวลอง
มีพี่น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 ี่
ส่อง
นี่
เลขอะไรอุ้ยสองสามบอก
ใช่สองสามหรือสองเจ็ดไม่รู้
สองห้าสองห้าพีเอส
เหรอครับ
ฝั่งนี้เห็นสองห้า
เออใช่นี่สองห้าชัดเลย
อ่าเออ
นี่นี่
ไอ้สองห้าสองสามวะ
สองห้า
เนาะ
ใช่ไม่สองห้าก็สองสาม
นู่นนะท่านผู้ชมตรงนู้นนะ
ชัดเลยชัดเลยกล้องผมชัดเนี่ยกล้องพี่ชัดเป็นสองห้านะ
เออ
เออ สองห้า
ตรงนี้นะครับสองสามหรือสองห้าเนาะเห็นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
เป็นสีทองนะแต่ของของพีเอสชัดกว่าตอนนี้มองไม่ค่อยเห็น
เป็นสีทอง ผมเห็นเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองห้าเลยพี่ หนึ่งนิดนึงนี่นี่หนึ่งข้างล่างหนึ่ง สองแล้วก็ห้านี่ เห็นเป็นหนึ่งสองห้า
อืม สองห้าเลยเนาะชัด
ใช่ใช่ใช่
ชัดที่สองห้าสองสาม
ใช่ใช่
อุ้ยฝั่งนี้เป็นเลขห้าเอสนี่ แผ่นนี้นี่นี่นี่
อ๋อใช่
เห็นไหม
ตอกย้ำเลย ตอกย้ำว่าสองห้าจะมาและตอกย้ำว่าห้าห้าก็จะมา
เลขห้าป่ะเหมือนเลขห้าเลยเนาะ
ห้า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  นี่ไง เห็นไหม
นี่ท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นเลขเลขห้านะ ค่อนข้างชัดเลยอะตัวเดียวเลยมีตัวเดียวลองลองมองไปฝั่งนู้นดิมีเลขอื่นป่ะ
ชัดอยู่ชัดชัดชัด
ลองดูดีๆเป็นเลขห้าตัวเดียวเหรอ
เจ็ดห้า
ห้าอะไร
มีมีเจ็ดนอน
มันมันคล้ายๆเลขเจ็ดเนาะ
มีเจ็ดนอนอยู่แล้วก็ห้าเออใช่
นอนตะแคงเนาะ อืม
เจ็ดกับห้า ถ้าเข้าไปจะบังพี่ไหมบัง
บางบาง
อ่าอ่า
อ่า
พี่พี่ดูชัดพี่ส่องก่อน
โอเคนะ
คือคือ
โอเคเนาะเป็นเลขนี้แหละท่านผู้ชม
ถ้าผมก็คือเจ็ดห้า
แต่ทางล่างลงมาก็เป็นเหมือนเลขห้าเหมือนกันนะเอ็ด
ไม่ฮะ
เลขห้าป่ะเอเลขเจ็ดป่ะนี่นี่ตัวนี้นี่ ลองดู ลองดูลองดู
อ๋อเป็นเจ็ดกับตะแคงเหรอ
ข้างล่างเออเจ็ด
เจ็ดกับหลังไอ้เจ็ดตะแคง
ใช่เหมือนเจ็ดนอนนอนตะแคง
ไม่ต้องหรอกตัวมันเองก็เป็นเจ็ดห้าอยู่แล้ว
เจ็ดห้า เฮ้ยแต่ตัวนั้นเหมือนสองเหมือนกันนะเหมือนสองห้าเหมือนกัน
อืม
เออ ตัวบนเหมือนเลขสองสองกับห้าแล้วตัวล่างอ่ะเป็นเลขเจ็ดล่างลงมาเหมือนเลขเจ็ดกับตะแคงข้าง
ใช่ ก็เป็นเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าเจ็ดห้า
อืม เจ็ดห้า เฮ้ยแต่ตรงต้นพิกุลก็เป็น ห้าเจ็ดเหมือนกันนี่
ใช่ใช่ใช่
เป็นห้าเจ็ดเลยเมื่อกี้ตรงต้นพิกุลอ่ะ
หนึ่ง
ห้าแปดห้าแปดเจ็ดกับห้าสามเจ็ด ใช่ป่ะ
อ๋อเป็นแปด
เออ โอเคนะท่านผู้ชมตัวนี้ก็จะได้ประมาณเจ็ดห้าห้าเจ็ดนี่แหละเนี่ย
แล้วก็สองห้า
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 แต่เจ็ดกับสองอะมันเหมือนกันหุ้ยเอ๊ะ
อืม
เฮ้ยตรงนี้เหมือนเลขเลยนี่ เห็นไหม
เก้าเลยนะ
เออเก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ด
เก้าหนึ่งเอาถ้าเอาพวงมาลัยออกก็จะเป็นอีกจะเห็นชัดจะมีอีกเลขหนึ่ง
เอา เอาลองดิ เอาพวงมาลัยออกดิ
ถ้าจะเป็นห้าเลยซ้ำไป
เหรอ
ไม่เห็นสองตัว
เฮ้ยสองตัว
เก้าหนึ่งสองเป็น
เอาขึ้นดิสะบัดขึ้นมา
มีแค่เก้ากับหนึ่ง
เออ ไม่เก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ดอ่ะ
ที่พี่มองเห็นนะฮะนี่
เฮ้ยขึ้นมาเองอ่ะดูดิตรงนี้ท่านผู้ชมเนี่ย
เออว่าเป็นเก้าเจ็ดวะวะ
ไม่เก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ดอ่ะ
เนาะ
โอ้ ชัดอยู่นะนะ เป็นเป็นรอยดำๆเนาะทุกคน เป็นรอยดำๆขึ้นมา
อืม ถ้าไม่เห็นหัวก็จะเป็นเก้าหนึ่งถ้าจะอืมก็หนึ่งอะแหละ
อืม อืม
เพราะไอ้ เพราะเจ็ดมันเป็นรอยดำๆขอบ <coughs> ขอบ
กล้องมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกเนาะ ไม่เก้าหนึ่งก็เก้าเจ็ด เนาะเอาแค่นี้นะสองตัว โอเคไหม นะครับท่านผู้ชมก็ส่องแค่สองสารนะแต่จริงๆเลขขึ้นศาลนั้นศาลเดียวเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่สันกลางสันเดียว
ศาลกลางศาลเดียวอู้เอ๊ะตรงนี้มันเป็นเลขห้าป่ะเนี่ย ไม่เหมือนไม่เหมือน คล้ายนะแต่เป็นเก้าเก้าหนึ่งหรือเก้าเจ็ดชัดเจนเนาะทุกคนโอเคนะ
แม่เอาไปเที่ยวขึ้นมาไม่ทันไง พอขึ้นไม่ทันก็ทำเป็นฟอร์มหล่นไง ชัวร์ชัวร์เออ
พร้อมนอนตะ
เออแม่เอาไปเที่ยวมาขึ้นมาปุ๊บพอดีเช้าคนมาพอดี แม่เลยทำเป็นตะแคงซะเลย ชุดนี่คือมีเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยเนาะ
ชุดเยอะกว่าเดิม
ใช่ชุดเยอะกว่าเดิมใหม่ใหม่ๆขึ้นมา
อืมตอนตอนนั้นเรามายังไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะ
อืม
เออมารอบนี้แบบชุดเขาทำ ห้องกั้นให้เลยอ่ะเก้าอี้ มา
ครับก็เลขที่แม่พิกุลเนาะวันนี้ก็ได้ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะสรุปให้เนาะสรุปตรงนี้นะครับเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านเนาะที่ติดตามรับชมเนาะ
ใครสนใจนำเลขของแม่พิกุลเหล่านี้เนาะไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้นะครับผม ก็ขอบคุณที่ติดตามชมพวกเราทั้งสามช่องนะครับไอ้คนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองนะครับผมเสาร์นี้ก็ ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับผมลาไปกับแม่พิกุลนะครับสวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ แม่พิกุล แม่พิกุล
ให้ดูอีกรอบหนึ่งก่อน